ความเดิมตอนที่แล้ว เราได้เริ่มต้นการผจญภัยในดินแดนโจรสลัดตั้งแต่เลเวล 30 พอฟาร์มมาจนถึงเลเวล 55 เราก็ได้ไปสุ่มผลปีศาจครั้งแรกที่เกาะ jungle และผลที่ได้มานั่นก็คือผล spike fruit หรือว่าผลหนามนั่นเองครับ จนในที่สุดผมก็ได้เจอเพื่อนของผม นั่นก็คือบอสซี่นั่นเอง เขาจะเป็นไกด์พาผมไปฟาร์ม จนถึงเลเวล 90 และ peak ที่สุดของ EP ที่แล้วนั่นก็คือเราได้เจอผี ซึ่งผีตัวนี้ก็ใจดีให้ sand fruit กับผมนะส่วนคลิปนี้จะมีอะไรกันนั้น งั้นเราไปติดตามกันเลย ว้าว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 โอ้โห บินมาแต่ไกลเลย EP ที่แล้วเราไม่ได้บินเลยนะเนี่ย <laughs> พอดีเพิ่งรู้ว่าไอ้ผลควันไอ้นี้มันบินได้ อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER กับเกม Blox Fruits Roblox ใน EP ที่ 2 กันแล้วฮะซึ่งคลิปนี้เราได้ให้ลุงอำนวยนะครับผมมาเป็นไกด์เพื่อจะพาฟาร์มต่อจากบอสซี่นั่นเองนะครับตอนนี้ลุงอำนวยก็พาผมมาที่เกาะ jungle หรือว่ามาสุ่มผลปีศาจใหม่นั่นเองนะฮะมาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลปีศาจอะไรนะก็ตอนนี้มีอยู่ 93,000 เบรี คือเบื่อผลควันแล้วว่าเราอยากจะสุ่มผลใหม่แล้วว่าจะได้อะไร โอเค จัดไปฮะ 38,350 เรียบร้อยฮะ ได้มาเป็นผลเยือกแข็งเนี่ยผม ซึ่งผลนี้เป็นผลที่ผมตามหามานานแล้วก็สุ่มมันได้กับ EP นี้พอดี โอ้โคตรดีใจ และก่อนที่เราจะไปผจญภัยในเกาะเลเวล 90 หรือว่าเกาะหิมะเนี่ย เราก็จะกินผลเยือกแข็งกันก่อนนะครับผม นี่มอบพลังใหม่ กินแล้วดุดันไม่เกรงใจใคร อ่ะ ตอนนี้เราได้พลังผลปีศาจน้ำแข็งมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แล้วกันนะครับ โอ้โห นี่เราเดินบนน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย เย็ดโคตรตึง
ตึงเหมือนหนังยาง เปรี๊ยะเปรี๊ยะ เปรี๊ยะ
สำหรับ skill ติดตัวของผลปีศาจน้ำแข็งเนี่ยผมนั่นก็คือการเดินบนน้ำได้เลยครับผมโอ้โหบอกเลยว่าไม่ต้องง้อเรือฮะส่วนดีไซน์อาวุธนี่เป็นตรีศูลน้ำแข็งเนี่ยครับทุกคนดูดิโอ้โหอย่างเท่ไปงั้นเราจะไปที่เกาะหิมะกันเลยนะครับผม let's go โย่ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเกาะนี้จะเป็นเกาะที่ให้ผู้เล่นตั้งแต่เลเวล 90 ขึ้นไปนะครับผมมาฟาร์มได้ที่เกาะแห่งนี้ ฟังดูจากเสียงแล้ว <laughs> ว่าต้องมีคนแย่งฟาร์มแน่นอน เห็นไหม มีจริงด้วย โอ้โห แล้วอย่างนี้มันจะฟาร์มได้ปะเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะรับ quest ไปก่อนละกันนะครับผม ฆ่า Snow Bandit 7 ตัวจะได้มา 5,000 เบรีแล้วก็ 90,000 EXP นะฮะ ภารกิจของผมในตอนนี้ก็คือการฆ่า Snow Bandit 7 ตัวนะครับ ไปจนถึงเลเวล 100 ซึ่งการฟาร์มตาแรกนี้เราได้เจอเข้ากับผู้เล่นต่างประเทศคนหนึ่งนะครับผมที่เขาเคยมาท้าหนึ่งหนึ่งผมแล้วก็ลุงเนาะ แล้วก็ว่าเรา noob เรากากอะไรด้วยนะ บอกเลยว่าผมรำคาญมากๆครับผมกับผู้เล่นต่างประเทศคนนี้เขาแบบว่ามาลาทุกตัวแล้วดูมันเล่นนะมันมาแย่ง buff ผม ต่อให้ฟาร์มไปกี่ตัว ผมก็โดนมันลาตลอดอะนะไอ้เวรฉันละปวดหัวกับคนอย่างนายจริงๆว่ะเพื่อนอย่ามาลาได้ไหม <laughs> มันจ้องจะล่าทุกตัวเลยไม่ได้นะเว้ย ไม่ไหวจริงๆอะตอนนี้ผมได้ย้ายเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปลี่ยนห้องใหม่แล้วหนีจากไอ้ตัวที่มันชอบลาดผมนั่นแหละ ถ้าผมไม่หนีมาเปลี่ยนห้องใหม่นะบอกเลยว่าฟาร์มไม่เกิดแน่นอนครับโอเค แบบนี้หน่อยถึงได้ฟาร์มสะดวกรวดเร็วทันใจนะครับทุกคนนี่ตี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 มารวมกัน นี่ผลน้ำแข็งโคตรตึงมาฮะเหลือ bandit ตัวสุดท้าย ตามไปฮะโอ้โหบอกเลยว่าตีแรงมาก โอเคเลเวล95แล้วอู้หูเฮ้ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมเหาะได้ เวอร์ละเวอร์ละ เหนือมนุษย์เกินไปละ โปวันเนี่ย โปชัวร์อุ้ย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 มันตีผมด้วยโอ้หนี เอ้า อุ้ยไปอย่างไวเลยตอนนี้เราก็ฟาร์มมาจนถึงเลเวล99แล้วนะครับผมอ่ะ แน่นอนว่าตัวนี้จบแล้วก็100ทันทีเราจะฟันธรรมดาเลยครับผมโดยไม่ต้องใช้ skill อะไรทั้งสิ้นนี่100แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินมาเจอบ้านน้อยหลังหนึ่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีหมาอยู่ข้างในหรือเปล่าผมเลยถามไปว่ามีใครอยู่ข้างในไหมครับและอยู่ๆก็มีเสียงตอบกลับขึ้นมาว่าสวัสดีครับพี่ชายผมขอ97 Robux หน่อยได้ไหมงับนะนะนะ ทำเอาผมนั้นไปไม่เป็นเลยครับเพราะว่าผมไม่มีถึงขนาดนั้นมีแค่15 Robux มึงจะเอาไปทำมะเขือเปาะเปะอะไรเนี่ยเราก็บอกน้องเขาไปว่าไม่มี I'm so sorry ละกันนะครับ <laughs> เข้าสู่ภารกิจเลเวลที่ 100สำหรับภารกิจนี้นะครับผมจัดการ snowman 8 ตัวเพื่อแลกรางวัล 5,500 เบลีแล้วก็ 150,000 EXP นะครับและในระหว่างที่ผมกำลังตี snowman อยู่ดีๆคุณลุงอำนวยก็ไปเรียกเยติมาทำไมก็ไม่รู้คนกำลังฟาร์มชิวๆแต่เอาไปเอามาไม่ชิวเลยฮะฟาร์มครั้งนี้ยากกว่าเดิมอีกโอ้โหบอกเลยว่าเอาลงยากมากครับผมเยติแล้วคือมันแบบตีแรงด้วยนะจะบอกให้คือมันล็อกเราได้ด้วยนี่เรามาทำ quest snowman นะเว้ยไม่ใช่ตีเยติไอ้ตายสิพระเจ้าจอสโอ้ยจะต้องมาตีเยติฟรีเหรอเนี่ยเอาชนะเยติได้มาเป็นเยติ fur หรือว่าขนเยตินั่นเองซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ขนเยตินี่เอาไปทำอะไรได้นะผมใครที่รู้ก็เม้นบอกทีครับในที่สุดผมก็ได้รับ quest การจัดการเยติหนึ่งตัวซึ่งแน่นอนว่าเราต้องล้มมันให้ได้โอ้โหบอกเลยว่ามันตีแรงมากๆเกือบผมตุยไปแล้วแต่โชคยังมีผมยังหนีมันได้ใช้ท่าไม้ตายไอซ์เปนี่เรียบร้อยตัวต่อมาลุงอำนวยก็จะพาผมไปพบกับอาจารย์ชื่อดังที่อยู่ย่านนี้นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็สอนลูกศิษย์เกี่ยวกับพวกฮาคิแล้วก็วิชาโดดดำดินลุงว่าเขาอาศัยอยู่ถ้ำแห่งนี้โอเคงั้นเราเข้าไปแล้วกันและหลังจากที่ผมเข้ามาแล้วผมก็รู้สึกเย็นใจเยือกไปถึงหัวใจเพราะว่าถ้ำนี้มันหนาวเย็นมากปกคลุมไปด้วยหิมะโอ้แน่นอนเราเจอกับอาจารย์แล้วโอเคงั้นเราไปถามอาจารย์กันเลยดีกว่า
เจ้าต้องการเรียนรู้ความสามารถพิเศษด้านใดล่ะพ่อหนุ่ม
กูจะมาถามอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ถามกู <laughs> หยอกหยอกครับอาจารย์คือวันนี้ผมจะมาเรียนพลังออร่าราคา 25,000 ครับและหลังจากที่ผมฝึกวิชาฮาคิออร่าเสร็จผมก็ได้กลับมาหาอาจารย์เพื่อจะฝึกวิชาที่ 2 ต่อนั่นก็คือ air jump เป็นวิชาที่เราสามารถโดดกลางอากาศได้หลายครั้งลุงอำนวยบอกผมว่ามันจำเป็นมากๆสำหรับเอง จึงบอกให้ผมนั้นได้ฝึกฝนมาหลังจากที่เราได้ฝึกฝนกับอาจารย์เสร็จแล้ว นี่คือพลังที่เราได้มาโอ้โหก็เป็นทักษะพลังอีกอย่างหนึ่งที่มันจำเป็นที่สุดสำหรับตัวเราด้วยนะครับในการจุกศัตรูหรือว่าหลบหลีกศัตรูได้โคตรเจ๋ง จากนั้นผมก็กลับมาทำ quest เอาชนะเยติเหมือนเดิมครับเงินรางวัล 10,000 เบรีแล้วก็ 220,000 EXP ซึ่งเป็นอะไรที่สูงมากๆเลย ส่วนภารกิจก่อนนี้เหลือแค่การเอาชนะเยติตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมหากเราฟาร์มไปจนถึงเลเวล 120 แล้วเนี่ยเราก็จะย้ายไปฟาร์มเกาะอื่นกันนะครับอ่ะฮะอะไรวะเนี่ยเอาละเรามาปิดฉากไอ้ลิงบาบูน้ำแข็งนี่กันเถอะถึงคราวที่ฉันจะใช้ผลน้ำแข็งซะเองแล้ว Ice Spear ไป โดดปิดท้ายด้วย Ice Burst นี่แหละเป็นไงจบ ตัดมาที่เลเวล 120 เลยแล้วกันนะครับผมอาจจะฟาร์มอยู่ตรงนั้นเบื่อเกิน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เกาะ Marine Fortress นะครับโอเค ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง บอกเลยว่าเราวิ่งบนน้ำมาโดยไม่ต้องง้อเรือเลยนะ พอมาถึงผมก็เลือกจะทำ quest ก่อนเลยครับ quest แรกที่เราจะทำนั่นก็คือฆ่า Chief Petty Officer 8 ตัว งั้นก็ลงมือจัดการเลยดีกว่า โดยรางวัล quest แรกของเราเนี่ยผมจะได้รับ 6,000 เบรีแล้วก็ 225,000 EXP นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเยอะ ซึ่ง EP นี้เราจะมาปลดล็อก skill ที่ 4 ของผลน้ำแข็งนั่นก็คือ skill Glacial Epoch นั่นเองนะครับแน่นอนว่าถ้าเราปลดล็อก skill อะไรหมดแล้ว เราก็จะไปสุ่มผลใหม่อีกเช่นเคยฮะวิธีจัดการไอ้พวก officer พวกนี้นะครับเราจะหลอกล่อให้มันมารวมกัน จากนั้นเราก็จะใช้พลังผลปีศาจน้ำแข็งนะครับผมในการจัดการมันทีเดียวเลยฮะเป็นไงง่ายนิดเดียวและในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ดีๆ ก็มีมังกรสามหัวปรากฏตัวขึ้นมา ตอนแรกผมก็เกือบจะเชื่อแล้วแหละ แต่สุดท้ายนะครับกลายเป็นลุงอำนวยที่แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไม่ใช่เป็นมังกรสามหัว เข้าสู่ quest level 130 ครับ quest นี้เราได้มา 15,000 เบลีแล้วก็ 415,000 EXP นะครับ นี่จัดการไอ้ตัวนี้ และผมได้ยินมาว่าหากเราสามารถเอาชนะพลเรือโทนี้ได้นะครับผม เรามีโอกาสที่จะได้รับผ้าคลุมของหนวดขาวด้วยนะ มาดูกันว่าแต่นี้เราจะได้ผ้าคลุมหนวดขาวหรือเปล่าเนี่ยทุกคน จัดการให้มันจบๆเลยดีกว่า นี่เรียบร้อย มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะฮะ เอาทำไมไม่ได้ล่ะ เอ้าเนื่องด้วยผมเป็นสายเลือดนักสู้ ผมเลยไม่ยอมแพ้กับการสู้กับพลเรือโทคนนี้ ดังนั้นเป้าหมายของเราในวันนี้นั่นก็คือ การแย่งชิงผ้าคลุมหนวดขาวมาให้ได้ พลังขึ้นน้ำแข็งนี่ ได้ปะวะ นี่ว่านะไม่ได้ไอ้เชี่ยไม่ได้ เดี๋ยวทำไมไม่ drop วะ ฟาร์มไปตั้งหลายตาแต่ไม่ออกผ้าคลุมหนวดขาวสักทีอ่ะงั้นมา up พลังผลปีศาจแล้วกันนะครับผม เพิ่มไปเลย 217 บอกเลยว่าผมเน้นพลังผลปีศาจเท่านั้นนะครับ ไม่นานก็มีผู้เล่นคนหนึ่งเดินเข้ามาครับเฮ้ย ใครเข้ามาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาทำไมวะเนี่ย โจมตีได้ปะเฮ้ยเขาเปิด PVP เหมือนผมว่ะโจมตีไม่ได้เลยโอ้ว้าวว้าวว้าว วู้ เชื่ออะไรเนี่ยบอกเลยว่าพลังโคตรเวอร์วังอลังการมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผู้เล่นคนนี้เขาใช้พลังผลปีศาจอะไร มันเหมือนกับพลังผลปีศาจหลุมดำหรือเปล่าวะ <laughs> เอาเป็นว่าเราจะลองโดดเข้าไปในหลุมดำดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ้าว สวยกู <laughs> นี่พากูมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วเกาะ jungle ด้วยนะโอ้ยไม่น่าโดดตามมาเลย <laughs> เวแล้วแล้วจะกลับยังไงเนี่ย ช่วยด้วย ในที่สุดลุงอำนวยก็มาช่วยผมจนได้ครับ ตอนนี้เราหาทางที่จะกลับไปที่เกาะเดิมให้ได้ โอเค งั้นเรากดเข้าร่วมไปก่อนแล้วกันนะครับผมทำตามลุงบอกแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงพาผมมาที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เรามาที่เกาะมารินสตาร์เตอร์นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยมานะเกาะนี้ และแล้วผมก็ได้เจอเหตุการณ์สุดน่าขนลุกครับรอผมด้วยนะลุง เอ้า ใครเนี่ย เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้ ผมเห็นเสื้อสีส้มไม่มีหัวโดดลงมาต่อหน้าผมเลย ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ เอาแล้วเขาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย แปลกมาก เดี๋ยวเมื่อกี้เขาโดดลงต่อหน้าผมเลยแล้วหายไปไหนแล้ววะเชี่ยขนลุกเลย ใครวะหรือว่าอาจจะเป็นผีวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราย้อนกลับไปดูวิดีโอนี้ใหม่ฮะ เราลองมาย้อนดูแบบ slow motion กันเลยดีกว่านะทุกคน เนี่ย และพอผมมองกลับไปข้างหลังนะผม ก็ไม่มีใครเลยฮะ และในตอนเล่นผมก็ถามลุงอีกด้วยนะว่าลุงเห็นเหมือนผมเห็นไหม ลุงอำนวยก็ตอบมาว่าไม่เห็น เพราะว่าเกาะนี้มีแค่เราสองคนเท่านั้นนะครับผมที่มาเกาะนี้ โอ้โหไม่ขนลุกเลย และในระหว่างที่ผมกำลังอัพค่าพลังผลปีศาจแล้วก็กำลังจะรับ quest ใหม่นั้นนะครับ อยู่ๆก็มีโปรโผล่มาจากไหนไม่รู้เข้ามาทำร้ายผมเฉยเลย เอ้า งงบอกเลยว่าเจอโปรเยอะมาก หากคุณเผชิญหน้ากับมันแล้วก็รับรองว่าโอกาสรอดของคุณเป็นศูนย์ทันทีฮะแม้แต่กูก็ไม่เหลือ ถามจริงเปอร์เซ็นต์การ drop ของผ้าคลุมหนวดขาวนี่มันออกยากกว่าวะเนี่ย ผมฟาร์มมาตั้งหลายตาแล้วไม่เห็นออกสักตาเลย โอ้ยตายเถอะ นี่เห็นไหมไม่ได้อะไรเลยอะ <laughs> แล้วฟาร์มยังไงล่ะมันได้มาคุมหนวดขาวอะทุกคนใครที่รู้ก็เม้นบอกหน่อยนะครับ ฟาร์มเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง เช้าสายไปเย็นฉันก็ I love you แต่ฉันก็ไม่ได้ปะคุ้มอยู่ดี มาตอนนี้ผมอัพ skill ผลเยือกแข็งไปที่ Glacial Epoch แล้วนะครับผมนั่นก็คือ skill สุดท้ายนั่นเอง มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห แช่แข็งแบบระยะวงกว้างเลยนะทุกคน โคตรเท่ มาลองดูกันใหม่ ลากมารวมแล้วก็แช่แข็งอย่างนี้ โอ้โห สวยอ่ะโคตรสวยมาก ลากมารวมใหม่แล้วใช้คลื่นน้ำแข็ง นี่เป็นไง ฟงกระเด็นแบบดิจิตอลปิดฉากด้วยไอเบิร์ด มาลองดูกับไอตัวนี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไง เย้ โอ้โห เลือดลดนิดเดียวเอง มันพร้อมปิดฉากมาแล้ว เย้ เอ้าไม่ตาย <laughs> งั้นมันต้องเจอคลื่น <laughs> เรียบร้อย แต่ไม่ได้ผ้าคลุมฮะ มันบ่แม่นความจริงมันบ่ ในที่สุดบอสใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เขามีนามว่าเกรเบียถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆนั่นก็คือหนวดขาวนั่นเองครับ โดยทางเกมก็น่าจะตั้งชื่อแบบว่าหลีกเลี่ยงต้นฉบับนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ มา งั้นเรามาจัดการบอสหนวดเทาเลเวล 750 กันนะครับผม มาดูกันว่าผมจะล้มเขาได้หรือเปล่านะฮะ บอกเลยว่าผลเยือกแข็งผมเอาอยู่อะฮะ เฮ้ย ที่เดียวเลย สำหรับภารกิจเอาผ้าคลุมหนวดขาวมานี่เราไม่สามารถเอามาได้นะครับผมซึ่งผมฟาร์มไปตั้งหลายตามาก แต่ก็ไม่มีการ drop เกิดขึ้นเลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้ว่าการเอาผ้าคลุมของหนวดขาวนั้นมาได้ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ คือมันได้ยากจริงๆอะทุกคน <laughs> ฟาร์มยังไงถึงได้วะเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะขอจบ EP ที่ 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดรอติดตามนะครับบ๊ายบาย